สรุป แปด ประเด็นดราม่าตั๊กแตนและจ๊ะนงผณี สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับประเด็นที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนคงได้เห็นกันแล้วเนาะวันนี้นะคะ PRvariety จะมาสรุป แปด ประเด็นหลักๆให้ฟังเพื่อเข้าใจง่ายๆกันค่ะหนึ่งเลยนะคะตั๊กแตนชลดาเนี่ยโพสต์ข้อความฟาดเดือดถึงกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งก็บอกเลยว่าพาดพิงถึงคุณเอมนั่นเองนะคะที่รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตาพร้อมฝากบอกอีกว่าให้ระวังตัวให้ดีดังได้ก็ดับได้อย่าหยิ่งผยองเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็โยงไปถึงจ๊ะอาสยามแล้วก็เอมวิทวัฒน์ค่ะสองนะคะจ๊ะนงผณีและเอมวิทวัฒน์นะคะก็ไลฟ์สดโต้ตอบค่ะพร้อมกับงัดหลักฐานเด็ดนะคะผ่านทาง Facebook ของอีจ๊ะค่ะสามนะคะดราม่าไปงานเดียวกันเรื่องแซงคิวซึ่งจ๊ะนะคะก็ได้มีการโชว์หลักฐานแชทชัดเจนนะคะคิวจ๊ะเนี่ยขึ้น สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งจ๊ะไปถึงตอน สิบโมงเจ้าภาพก็มาขอให้ลำไยขึ้นก่อนจ๊ะเนี่ยบอกว่าวันนั้นไม่ได้เจอกับพี่ตั๊กแตนเลยก็เลยไม่ได้ไหว้แต่งานอื่นเจอไหว้ตลอดนะคะประเด็นนี้คือประเด็นหลักที่ตั๊กแตนชลดานะคะเอามาว่าจ๊ะว่าเสียมารยาทที่บ้านไม่อบรมประมาณนี้ค่ะบอกเลยว่าประเด็นนี้แรงที่สุดห้านะคะตั๊กแตนชลดาเนี่ยโพสต์ว่ามีคนส่งมาถามจ๊ะหรือเปล่าว่าจ๊ะไม่รู้วันที่เขาโพสต์หรอต่างๆนานาเกี่ยวกับการโพสต์ของจ๊ะนะคะและก็ทำนองว่าจ๊ะและพี่สาวเนี่ยไปเสี้ยมให้คนอื่นเกลียดตั๊กแตนแต่ส่วนตัวจ๊ะนะคะยืนยันว่าไม่เคยพูดเรื่องพี่แตนเลยและประเด็นที่หกนะคะที่เอมเนี่ยถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะเอมเนี่ยร้องไห้หนักมากนะคะเหมือนกับว่าคนเนี่ยมาด่าว่าเอมเนี่ยเลวร้ายมากเอมไม่เกี่ยวอะไรเลยในวันนั้นและเอมก็ไม่ได้ไปด้วยในวันงานนั้นไม่มีเอมค่ะและที่ตั๊กแตนบอกว่ามีคนเบะปากผมทองเอมเนี่ยไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยไปทำอะไรพี่ตั๊กแตนส่วนทีมแดนเซอร์ที่อ้างว่าไปเบะปากใส่นะคะก็ไม่มีใครทำอย่างนั้นทางจ๊ะเนี่ยสามารถยืนยันและ confirm ได้เลยค่ะหลังจากเรื่องราวทั้งหมดนะคะก็ทำให้เกิดประเด็นที่เจ็ดค่ะคือตั๊กแตนชลดาเนี่ยไลฟ์สดพร้อมกับผู้จัดการนะคะชี้แจงดราม่าออกมาไลฟ์ทั้งหมดสองไลฟ์นะคะมีการว่าและก็พาดพิงต่างๆนานาใช้คำไม่สุภาพคำหยาบเนี่ยหลายคำมากๆค่ะส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะประเด็นที่แปดตั๊กแตนชลดาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วนะคะผ่านทาง Facebook ของเขาค่ะแต่ฝ่ายชาวเน็ตนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของทางจ๊ะนงผณีเนี่ยก็แอบบอกว่าการขอโทษครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนไม่จริงใจดูเหมือนขอโทษเพราะว่าโดนทัวร์ลงส่วนทางด้านของจ๊ะนะคะก็บอกว่าให้เอมเนี่ยรับคำขอโทษเขาผิดแล้วขอโทษก็จบให้รับไปเพราะเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมและเรื่องบนเวทีเนี่ยไม่ได้พูดถึงตั๊กแตนแต่พูดว่าโบรกเกอร์ค่ะเรื่องนี้ก็จบกันด้วยดีเอาเป็นว่าจบกันแค่นี้นะคะและสุดท้ายนี้เหมือนเดิมค่ะทางแอดมินเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์อะไรดูเงินในบัญชีก่อนนะคะแล้วก็ใช้สติกันเยอะๆก่อนที่จะคอมเมนต์ออกไปนะคะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset